สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube เราไปเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมก็ ต่อจาก คลิปที่ผ่านมานะครับที่เราไปน้ำตกชันตะเถนนะครับผม เสร็จจากน้ำตกชันตะเถนผมก็ เดินทางมาต่อนะครับผม เราจะไปที่น้ำตกอ่างช้างน้ำนะครับ ผมก็ออกจากน้ำตกชันตะเถนมาแล้ววิ่งตามทางหลวงชนบททางตามหมู่บ้านมาเลยครับ ผมก็ปักแมปมา <laughs> เพราะว่าน้ำตกอ่างช้างน้ำไม่รู้มันพาวิ่งไปตรงไหนวนไปวนมาผมก็งงเลย ก็ยังไงก็เข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราไปเที่ยวด้วยนะครับ เดินทางกันอีกไม่ไกลครับในในแมปบอกอีกสี่นาทีจะถึงครับน้ำตกอ่างช้างน้ำ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกประมาณ ประมาณแบบเหมือนน้ำตกชันตะเถนนะครับผม เดินป่าลุยเข้าไปเหมือนกันประมาณนั้นนะ แต่ไม่รู้ฟิวจะอ่ามันจะสวยขนาดไหน ไม่รู้ว่าจะ สวยเหมือนน้ำตกชันตะเถนหรือเปล่า ไม่เคยมา <laughs> อันนี้ก็เดินทางไม่ไกลนะครับผม จากกรุงเทพก็มาไม่ไกลถ้าเราจะมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับที่มาตรงจากจะออกจากกรุงเทพมาน้ำตกอ่างช้างน้ำเลยก็ได้ อู้ดูวิวภูเขาครับ สวยสุดๆสวยงาม ผมออกจากน้ำตกชันตะเถนมาประมาณสี่สิบนาทีได้นะครับผม ไปน้ำตกอ่างช้างน้ำ อันนี้ยังไม่เปลี่ยนชุดเลย <laughs> ใส่ชุดเดิมจากน้ำตกชันชันตะเถนมาเลย ขี้เกียจเปลี่ยนอู้วิวสวยนะครับเนี่ยดู สวยมาก ไป ไปเจอกันที่น้ำตกเอ้ยเอ้ยน้ำตกอ่างช้างน้ำครับผม ดูวิวไปก่อนครับ บรรยากาศสองข้างทางทางเข้าน้ำตกครับ ป่ายาง ร่มรื่นมาก มาถึงทางเข้าแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะ ทางเข้าก็จะมีร้านค้าอยู่ หน่วยพิทักษ์ณป่าอ่างช้างน้ำ น้ำตกอ่างช้างน้ำ มันมีน้ำไหมเนี่ย สวัสดีครับ มาน้ำตกอะครับ
ครับ
จะจอดตรงนี้เลยครับ
ครับจอดแล้วเดี๋ยวมันชาร์จค่า
จะจ่ายตังค์ก่อนไหมครับ
จอดก่อนได้ครับ
อ๋อครับ มันเดินเข้าไปได้ไกลไหมครับ
แปดร้อยเมตรครับ
แปดร้อยเมตร อ๋อ เราจอดตรงไหน ไม่ว่าง รูไหนว่าง เอ้า มีกวางด้วย ไม่มีรูว่างเลยอะ มาถึงแล้วครับ น้ำตกอ่างช้างน้ำ มีแต่อ่าง <laughs> มีแต่อ่างน้ำไม่มี คือบัตรนี่นะครับ บัตรผมซื้อจาก น้ำตกชันตะเถนนะครับผม ใช้เข้าที่นี่ได้ไม่ต้องเสียที่นี่ครับ หรือใครซื้อจากซื้อบัตรจากที่นี่นะครับ น้ำตกอ่างช้างน้ำก็เอาไปใช้ที่น้ำตก ชันตะเถนได้นะครับ น่าจะภายในวันเดียวกันนะ วันต่อไปไม่น่าจะได้นะ น้ำตกอ่างช้างน้ำ เห็นมีแต่อ่าง ดูมันแห้งๆนะ ไม่น่าจะมีน้ำ แผนที่เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ แผนที่สังเขป ไม่มีน้ำเลย เดินขึ้นไปข้างบนหน่อย จะมีน้ำไหม น้ำตกอ่างช้างน้ำ ไป ได้มาแล้วก็ เดินเล่นๆแล้วกันครับ น้ำแห้งมาก ไม่รู้ว่าต้องมาช่วงไหน ถึงจะมีน้ำ <laughs> มองไปข้างล่าง มีแต่ก้อนหิน ไม่มีน้ำ แล้วเมื่อกี้เห็นเด็กเขาเปียกน้ำ เขาเล่นตรงไหนอะ เจอน้ำแล้วครับ มาช่วงนี้น่าจะไม่มีน้ำนะ ต้องรออีกสักหน่อย ผมว่าน่าจะประมาณเข้าพรรษาน่าจะได้ เขาถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้บอกว่าเดินเข้าไปได้ประมาณแปดร้อยเมตร เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูลึกๆดูนะครับ ได้เท่าไหร่แค่นั้นนะครับวันนี้ <laughs> สำหรับน้ำตกอ่างช้างน้ำ ไปครับ ไปต่อ เดินต่อครับ <laughs> น้ำตกอ่างช้างน้ำ มันต้องเจอน้ำสักนิดเดียว เมื่อกี้เห็นน้ำไหลอยู่ เอาฟิวเดินป่าแล้วกันวันนี้ โอ้ถ้ามีน้ำจะสวยนะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำ แต่ดีหน่อยนะผมมาตรงนี้ไม่ได้เสียตังค์ ใช้บัตร จากน้ำตกชันตะเถนเข้าต่อได้ เริ่มเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เดินสองที่พร้อมกันไม่ไหวนะเนี่ย โอ้ วิว กอไผ่ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ <laughs> เดินป่า ตามล่าหาน้ำตก ตอนที่มานี่วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ จำวันที่ไม่ได้ดูวันที่ก่อนแป๊บหนึ่ง วันที่แปด วันอาทิตย์ที่แปด มิถุนายนสองห้าหกแปด อู้ ตรงนี้ชันเลย ก็บอกว่าเดินประมาณแปดร้อยเมตร อ่ะ ผมจะเดินให้สุดแล้วกัน อ่ะ เริ่มได้ยินเสียงน้ำแล้ว ตรงนี้ ไปไปดูไปดูน้ำตกอ่างช้างน้ำเสียงคนเยอะน่าจะน้ำเยอะ โอ้เหนื่อย สองที่สองวันเดียวสองที่เลย ภาพก็ตามที่เห็นครับเมื่อกี้ เป็นบ่อน้ำเล็กๆเด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลย ไปเดินไปข้างบนอีกเผื่อมีอีกนะครับ ฮะ ได้ยินเสียงน้ำแล้ว ถ้าอยากเห็นน้ำก็ต้องเดินมา ไกลหน่อย ฮะก็ยังพอมีน้ำอยู่ตรงนี้ ไหว ไปทางไหนดี ถ้าคุณอยากเห็นน้ำตกคุณต้องเดินเข้ามาให้ไกลหน่อยนะครับ น้ำตกอ่างช้างน้ำ หูตรงนี้สวยอะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันดีกว่า <laughs> นี่ ใครว่าจะไม่มีน้ำ คุณต้องขึ้นไปข้างบนคุณถึงจะมีน้ำ คุณถึงจะได้น้ำ โอ้สวยอยู่ อุ๊ยอุ้ยกระโดด นี่ มันก็ได้ฟิวน้ำตกอยู่ครับ เนี่ยจุดถ่ายรูปตรงนี้สวยเลยนะครับเนี่ย ลงมาถ่ายตรงนี้โอเคเลย สวยเลยอะ ก็ถ้าใครจะมาก็เดิน <laughs> เดินเข้ามาลึกๆหน่อยครับก็จะได้ feel น้ำตกนะครับตรงนี้ก็สวยอยู่นะครับ จุดถ่ายรูปเยอะเลยครับตรงนี้สวยเลย ใครอยากได้ก็เดินเข้ามาลึกๆหน่อย ลงทุนเหนื่อยหน่อยนะครับ เนี่ย จุดถ่ายรูปจุดนี้สวย เดินไปอีกสักจุดหนึ่งครับผม เขาบอกเดินได้ร้อยแปดแปดแปดร้อยเมตรเราก็จะพยายามเดินไปให้สุด ว่ามันไปถึงไหน จุดนี้ก็สวยแล้วนะ ไปดูอีกจุดหนึ่งครับน้ำตกตรงนั้นก็สวยเหมือนกัน ขึ้นได้ไหม จุดนี้ก็ ต้องเดินเข้ามาหน่อยนะครับประมาณ
ได้
สองร้อยเมตรประมาณได้พี่นะเดินเข้ามาข้างใน เข้ามาข้างในก็จะเจอ
แต่บันไดเหนื่อย
จะเจอน้ำตกที่สวยอยู่นะ <laughs> ใช้ได้อยู่น้ำตกเล็กๆนะครับฝั่งนี้
ครับ ข้างบนถ้าจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งถ้าเป็นอ่างอ่างใหญ่ๆมันจะต้องแบบ
อ๋อ
พักหนึ่งอ่ะ
ฝั่งนี้ก็ ข้างล่างอะผมลงไปเมื่อกี้สวยดี
อ๋อ
ข้างล่างลงไปเมื่อกี้เดินลงไปข้างล่างอะ
ครับ
ตรงนั้นนะถ่ายรูปสวยมาก
แต่ข้างบนมันจะเป็นอ่างใหญ่ๆที่เขาบอกอ่างช้างน้ำก็คือตรงนั้นแหละ
อ๋อ
ที่เขาไม่ให้ขึ้นไปเพราะว่าไม่อยากจะให้เดินขึ้นไปเพราะบางทีมันมีสัตว์ลงมากินน้ำอะไรพวกนี้
อ๋อ ดูเลย เดินขึ้นมาเราก็จะเจออีกน้ำตกอีกชั้นหนึ่ง ว้าวสวย ตรงนี้เป็นอ่างเลยครับ เนี่ย เป็นอ่างสวยเลยครับตรงนี้ ไม่รู้ลึกหรือเปล่า เนี่ยไหลลงมาตรงนี้ก็จะไหลลงไปตรงนี้ โอ้สวยอ่ะ เดี๋ยวผมลองเดิน ลงไปดูก่อนว่ามันลึกหรือเปล่า นี่ น้ำตกอ่างช้างน้ำ อ่าเดินขึ้นไปดีครับ ผมจะ ผมจะเดินให้ไปให้ดูโอ้สวยอยู่นะ ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะโอ้ไม่ลึกไม่ลึกเดินได้ เนี่ยครับ ตอนแรกผมกะว่าจะเปลี่ยนใจกลับแล้วนะ <laughs> กะว่าจะไม่เดินละเดินเข้ามาอู้สวยอ่ะ นี่ สวยอยู่นะ น้ำตกเล็กๆหลายชั้นอยู่นะ ถ้าใครอยากจะมาก็ ต้องเดินหน่อยครับ แล้วผมจะขึ้นได้ไหม ความพยายามอยู่ที่ ความพยายามอยู่ที่นั่น ฮึบ อู้มันสวยอะ ดูครับดู นี่ เห็นไหม มันมีน้ำตกไหลลงมา น้ำน้ำมันน้อยครับมันจะไหลไม่ถึงข้างล่าง เราต้องเดินเข้ามาข้างในหน่อยมันถึงจะเจอน้ำ สวยอยู่ ดูดิ มันได้เลย เนี่ย นี่ โอ้มันสวยเลยแหละ เกือบจะไม่โดนเข้ามา อ๋อตรงนี้เป็นถ้ำนะครับ ขออนุญาตนะครับ มันมีน้ำครับข้างในมันมีน้ำ <laughs> ใครที่อยู่ข้างนอกไม่ยอมเข้ามาข้างในอ่ะ เสียดายแย่เลย นี่ไง มันก็มีน้ำตกให้เราเห็นอยู่ ถึงน้ำมันจะน้อยมันก็สวยนะครับ ธรรมชาติสวยงามใต้ร่มไม้ นี่ มันเป็นอ่างให้เรานั่งตรงเนี้ย มันเป็นน้ำตกเล็กๆที่เราต้องเดินเข้ามาลึกๆเราถึงจะเจอน้ำตกสวยๆไปเดินไปข้างในก่อน แล้วค่อยมาถ่าย อู้ สวย อุ้ยเดิน เกือบไม่เดินเข้ามา ว้าว น้ำตกอ่างช้างน้ำ ไปกันต่อ ชิบ เราได้ยินเสียงคนเราก็ไปเรื่อยๆฮะ สุดแล้วเหรอ นี่ครับมาถึงอีกชั้นหนึ่งแล้วครับชั้นนี้ก็สวยครับผม อยากเจอความสวยก็ต้องลงทุนเดินเหนื่อยหน่อยนะครับผมถ้าอยู่ข้างหน้ามาน้ำมันไปไม่ถึงกับช่วงนี้ ดูความรักของพ่อนะครับผม เห็นแล้วก็ยิ้มตามครับ เดินครับผม แต่ต้องระวังหน่อยตรงนี้ น่าจะลื่น ตะไคร่น้ำ ฮึบ ดูสิครับ มันสวยอยู่นะ ลุยเลย
ไปกันต่ออย่างหนาว
ไปกันต่อ
โอ้ เป็นใหม่
โอ้ยลื่น โอ้ย เดี๋ยว ระวังลื่นนะครับ ว่าจะไม่เล่นน้ำแล้ว เมื่อกี้ลื่นก็เลยต้องเล่นน้ำแล้วทีเนี้ย พอดีเดินออกมาเห็นทาง <laughs> เห็นทางเดินแล้วก็เห็นคนเขาเดินกลับมา เขาบอกว่าเดินไปได้อีก เดี๋ยว เดินไปดูครับไปให้สุดครับ ไม่รู้สุดตรงไหน เหนื่อย จุดนี้น่าจะสุดแล้วนะครับผม ผมเดินมาจน สุดทางแล้ว น้ำตกอ่างช้างน้ำ อู้ เหมือน อ่าชั้นสุดท้ายนี่เหมือนกันกับ น้ำตกชันตะเถนแล้วครับ สูงสวยครับผม แต่น้ำจะน้อยกว่าน้ำตกชันตะเถนนิดนึง นี่นะครับ ว้าว สวยงาม คุ้มค่าเหนื่อยครับ สวยมาก ชั้นสุดท้าย น้ำตกอ่างช้างน้ำ เดินมาตอนแรกว่าจะกลับแล้ว พอดีเห็นคนเขาเดินกลับไปก็เลยถามเขาว่ามีน้ำตก เขาบอกว่าตรงนี้มีน้ำตกสวยเลยครับเนี่ย สวยมาก เดินกลับแล้วครับ น้ำตกอ่างช้างน้ำ ตรงนี้น่าจะสุดอยู่นะ ไม่รู้จะขึ้นไปได้อีกหรือเปล่าตรงเมื่อกี้อ่ะผมเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> เดินมาถึงแค่นี้เมื่อกี้เกือบจะกลับแล้ว <laughs> ถ้าไม่กลับเนี่ยไม่ได้เห็นภาพนี้แน่ ไม่ได้เห็นน้ำตกสวยๆอย่างนี้แน่ ไป feel ก็จะประมาณ เดินป่านะครับผม ตาม เดินตามภูเขาเข้ามาในเขาเลยครับ มาเรื่อยๆตาม ธารน้ำมาเรื่อยๆครับผม ก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดหลายจุดที่น้ำตกสวยๆนะครับ น้ำตกอ่างช้างน้ำ หากใครชอบ วิวธรรมชาติเดินเที่ยวเดินชมป่านะครับผมเดินชมน้ำตก ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพก็มาได้นะครับน้ำตกอ่างช้างน้ำ ได้ให้ดูวิวตรงนี้ครับ อู้สวย หากใครชอบการท่องเที่ยวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวดูธรรมชาติเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวหรือเที่ยวตามวัดนะครับผมก็ กดติดตามช่องเราไปเที่ยวไว้ได้นะครับ เราจะ พาไปเที่ยว ทุกๆสถานที่ทุกๆอารมณ์นะครับผม ไปแบบลำบากแบบสบายมีหมดครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมฝากกดตามไอ้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราไปเที่ยวด้วยนะครับเหนื่อยครับ พูดผิดพูดถูกลิ้นพันกันละ ไม่ได้ออกกำลังกายนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เนี่ยครับตอนนี้เรา เดินมาถึงข้างหน้าแล้วนะครับ ข้างหน้าจะไม่มีน้ำเลย น้ำจะแห้งอ่ะ ถ้าใครมาก็ ใช้ความพยายามครับผมเดินเข้าไปข้างในหน่อยจะเจอน้ำ ถ้าคุณมาเจอข้างหน้าแล้วคุณ คิดว่าไม่มีน้ำไม่ใช่นะข้างในยังมีน้ำครับสวยด้วย ถ้าใครมาเจอตรงนี้เห็นน้ำแห้งอย่าเพิ่งกลับนะครับ เดินเข้าข้างในเลยครับผม ยิ่งใน ยิ่งน้ำสวย แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย เหนื่อยกาย ใจสู้สักอย่างไปได้